You know they want me about the sweet, sweet talking, pretty eyes, pretty lips. You know they told me you will fall too easily, but guess I like a quick fix. It's just not that I don't listen, it's just the way you're coming so close to me. It's just not that I don't feel the tension,
บายลูกบ๊ายบาย
it's just the way I want you to come closer. Go ahead, yeah, go ahead.
เซตอาหารสุขภาพมาถึงแล้วนะคะ ก็สั่งมาแบบเยอะเลยค่ะ เพราะเด็กๆเขาก็ชอบกินด้วยค่ะ หมดเร็ว และเนี่ยเห็นไหม ทำไมต้องมาทุกวัน คืออะไร ชอบมาวุ่นกับข้าวอะมา ตีตี เอ๊ะ แล้วเทียร่าไปไหนเนี่ยลูก ทำไมเทียร่าไม่โผล่มา ปกติจะมีหนู2คนเป็นตัวจุ้น จริงๆไม่ชอบกินอันเนี้ยเลยอะ ที่เป็นดำๆเนี่ย แต่ก็กินนะคะ คืออะไรก็ตามที่แบบมีมาในเซต ถึงแม้เราจะไม่ชอบเราก็พยายามกินเพื่อสุขภาพเต็มที่มาก เหมือนเด็กอะค่ะ ไปโรงเรียนก็แบบต้องพยายามกินข้าวกลางวันให้หมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้คือมีนัดพาลูน่าไปหาหมอนะคะ ไปทำหมัน เมื่อวานฟ้าใสใสวันนี้ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ อ้าวตกมาแล้วด้วยรถเราเปียกเลย แล้วก็แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตกอีกอ่ะ ก็เลยช่วงนี้ไม่ล้างรถเลยนะ เพราะรู้ว่าแบบเดี๋ยวก็เปื้อนอีกมาถึงแล้วค่ะ 8:58 นะคะ เขายังไม่เปิด เดี๋ยวรอเขาเปิดประตูก่อนค่ะ เริ่มเปิดแล้ว เริ่มเปิดผ้าม่านแล้วพาลูน่าไปส่งคุณหมอเรียบร้อยค่ะ โอ้โห 3 วันติดเลยนะคะ ส่งแมวทำหมัน คือมันก็ใจหายเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าแบบเราจะไม่ได้เห็นลูกๆของเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พูดถึงมันก็สมควรแก่เวลาก็คือแบบเราก็ทำมา 5-6 ปีอะค่ะ ในการทำฟาร์มแมวนะคะ แล้วก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างมันก็พอดีที่ว่าต้องวางมือแล้วอะ อายุแมวด้วย คือ 5-6 ขวบเนี่ยแมวก็เรียกว่าอายุเยอะแล้วนะคะ แต่คือเราก็พยายามเซฟร่างกายเขามาตลอดโดยแบบให้คลอดปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ปกติแมวคือแบบตั้งท้องเก่งมากเลยนะคะ ไม่ทันได้สังเกตแป๊บๆนี่ท้องเลยอะค่ะ แล้วนอกจากอายุแล้วก็เป็นเรื่องของกลไกในตลาดด้วยค่ะ คือเราเข้ามาแรกๆ ช่วงแรกๆ คือไม่มีแมวบริติชสีนี้เลยนะคะ ทำให้เราอะเป็นเจ้าแรกๆ แล้วก็สามารถแบบ ตั้งราคาได้สูง สูงแบบสมัยนั้นไม่มีราคาประมาณเนี้ยค่ะ 500,000 เยน 550,000 ก็ขายได้อะแต่ปัจจุบันเนี้ยมันผ่านมาหลายปีแล้ว คนอื่นเขาเห็นเราอะเอาแมวสีนี้เข้ามา แล้วขายได้ราคาดีอะก็มีคนแบบนำเข้าตามมาเยอะมาก จนถึงปัจจุบันเนี่ยคือ โอ้โห เยอะสุดๆอะค่ะ แล้วราคาคือพอมันเยอะใช่ไหมคะ คนเขาก็เหมือนกับจะขายไม่ออกไง เขาก็ต้องลดราคาลงมา ราคาเหลือแบบสัก 200,000 เยนอะไรอย่างเงี้ย บางคนนี่แบบเหมือนแมวตัวเองจะขายไม่ได้ก็ขายไปเลยแสนกว่าเยนเงี้ย ทำให้มัน รักษาราคาไม่ได้ แต่จริงๆของเราอ่ะก็ขายราคาแพงมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปลดราคาอะไรกับเขา เราเหมือนกับว่าเราขายแบรนด์ตัวเองอะค่ะ คือจริงๆปีเนี้ยกะว่าจะแบบ ไม่มีลูกแมวเลยนะคะ แต่ จินนี่ก็ดันมาท้องซะก่อน ท้องโดยที่แบบไม่รู้ตัวเลยสักนิดเดียว แบบอ้าว จินนี่ทำไมท้องโตอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีพลาดกันได้นะคะ กางเกงที่เวลใส่อาจจะหลุดได้บ้างในบางเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ที่ยังไม่ทำหมันเพราะว่ายังสองจิตสองใจมาตลอดว่าแบบ ลังเลยังไงดีนะมันยังเหลือปีนี้อีกปีนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สรุปแล้วว่าโอเคทำหมันไปหมดเลยละกัน แล้วก็ ฟาร์มแมวก็คือโอเคจบที่ลูกของจินนี่เป็นครอกสุดท้าย คือใครที่คิดว่าแบบทำฟาร์มแมวแล้วโอ้โหรายได้ดีอย่างงู้นอย่างนี้คือ จริงๆรายจ่ายเยอะนะคะแล้วก็มันมีสิ่งที่เราอะควบคุมไม่ได้เลยด้วย เช่นว่าลูกแมวเกิดมาจะเป็นยังไง คือจริงๆแล้วอะแมวเป็นสัตว์ที่ ลูกเขาอะไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ คือเปอร์เซ็นต์การรอดอะมันมี ไว้เลยว่าแบบแมวพันธุ์นี้รอดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องเจอลูกแมว คลอดมาแล้วก็เสียเลย หรือว่า มาป่วยภายหลัง หรือว่า ตอนยังเล็กอยู่เนี่ย เกิดเป็น โรคอะไรขึ้นมาก็ไปได้เลยอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแล้วก็เกิดขึ้นได้ แบบจริงๆอะค่ะ คือก่อนหน้าเนี้ยเคยคุยกับคนที่เขาทำฟาร์มแมวมาก่อน แล้วแบบเขาก็เล่าให้ฟังหลายอย่าง แล้วก็แบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกว่าโอ้โหแบบ ท้องเสียยกครอกไปหมดก็มีไม่แปลกเลยอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอกับตัวเองก็ จริงเนาะ ปีแรกๆอะยังไม่เจอ แต่พอปีหลังๆอะ พอเราเริ่มมีลูกแมวมากขึ้นเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยเข้าใจเลยว่าจริง ฟาร์มแมวมันไม่ง่ายเลย แล้วมันต้อง เจอกับความสูญเสียเยอะมาก และอย่างคือต้องใจรักมากๆเลยนะคะ อย่างส่วนตัวเนี่ยที่ทำก็เพราะว่าชอบแมว ชอบลูกแมว อยากเลี้ยงลูกแมว แล้วก็ เห็นว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่มีค่ะ มันก็เป็นช่องทางในด้านแบบธุรกิจด้วย คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่วินวินทั้งสองฝ่ายนะคะ คือเราก็ส่งมอบความสุขที่เป็นลูกแมวให้กับ ครอบครัวใหม่ แล้วลูกแมวนั้นน่ะก็ได้อยู่ในครอบครัวที่แบบ เรียกว่าดีมากๆเลยอ่ะ ดีมากๆทุกตัวเลยสำหรับแมวที่บ้านเรานะคะ ด้วยราคาที่สูงด้วยก็เหมือนเป็นการคัดคนที่เขาจะมาซื้อในระดับหนึ่งด้วยค่ะ สังเกตว่าจะอยู่บ้านแบบโอ้โห tower mansion อะไรอย่างนี้กันเลยนะคะ คือดูจากรูปที่เขาส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยโอ้โห บ้านสวยทุกตัว เรียกว่าดูดีเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายในบ้านครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับแล้วจนถึงวันนี้ก็มีลูกแมวของบ้านเราประมาณแบบ70ตัวนะคะ ก็ถือว่าน้อยนะสำหรับแบบคนทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ใช้เวลาหลายปีและปีหนึ่งแบบ10กว่าตัวค่ะ คือเรียกว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของกำไรเรื่องอะไร เน้นความชอบละกันค่ะ ความชอบส่วนตัวและเป็นงานอดิเรกที่ชอบ ก็เนี่ยค่ะจะมีความแบบ ใจหายเล็กๆ คิดถึงแมวเด็ก เราจะไม่ได้เลี้ยงแมวเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เลี้ยงพ่อแม่เขาต่อไปนะคะ ดูแลอย่างดีเหมือนเดิมทุกตัว ก็ไม่มีการที่จะแบบว่าพ่อแม่แมวเกษียณแล้ว จะขายต่ออะไรเงี้ยไม่ทำนะคะ คือถ้าแมวหรือหมาตัวไหนที่แบบได้เข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วอะค่ะ เราก็ถือว่าเขาเป็นลูกเราอะค่ะ เราก็จะให้แบบขายเขาไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆทั่วไปเขาก็แบบแมวตัวไหนที่แบบว่าเกษียณแล้วท้องอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จะมีแบบขายต่อแม่แมวอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเราก็แบบทำไม่ได้เพราะเราก็มองเขาเป็นลูกอะค่ะ แล้วก็คงจะไม่มีเพิ่มแล้วนะคะ ก็คงจะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ อยู่กันไปจนหมดอายุขัยค่ะ แต่ถ้าหมดอายุขัยไปแล้ว จะมีรุ่นใหม่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะอยู่ที่เรา คือบางที เราเป็นคนติดที่ว่าอยากต้องมีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีสักตัวเลยก็รู้สึกเหงานะคะ ยิ่งแบบลูกๆโตอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ว่าอนาคตก็อาจจะมีอีก แต่ก็จะไม่เยอะแล้วแหละ ต่อไปก็จะเหลือแค่แบบเลี้ยงทีละตัว2ตัวอะไรอย่างงี้นะคะ กรณีที่แบบหมดอายุขัยเด็กๆรุ่นนี้ไปแล้ว ก็ตั้งแต่ เสียซาร่าไปมันก็ทำให้คิดอะไรได้เยอะมากขึ้นในเรื่องของการจากลา ทำให้แบบว่าเหมือนกับ มีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ คิดว่าตัวเองจะไม่ฟูมฟายแล้ว จากกันด้วยความเข้าใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำตอนเนี้ยที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ยให้ดีที่สุด เข้ามาอ้อนเราก็เต็มที่มาเลยลูกนั่งตักได้หมดขนจะติดตัวแค่ไหนก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเลี้ยงอย่างดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วพอจากกันน่ะ เราจะไม่เสียใจ เราจะไม่มีอะไรติดค้าง เรื่องของฟาร์มแมวก็จบลงที่ปีนี้นะ ที่จะเหลือก็คือโรงแรมแมวก็ทำต่อไปค่ะ
Quick fix. Go
มะม่วงที่ซื้อมาลดราคานะคะ มันก็แบบเริ่มแบบมีความดำๆแล้วค่ะ เลยว่ารีบมาปอกกินก่อนดีกว่า ซื้อมา2ลูกอีกลูกนึงเดี๋ยวให้ริคุ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวชิมก่อนดีกว่า รสชาติได้ไหม หวานเจี๊ยบ แล้วก็มีสลัดอ่ะ เดี๋ยวกินสลัด แล้วเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อ หนูฝนมันตกลงมาแล้วลูก รอน้องหมาอุนจินะคะ ไม่ยอมมัวแต่วิ่งเล่นกัน เร็วลูกเร็ว จะได้เข้าบ้านกัน มาผ่าตากฝนอยู่เร็ว เนี่ยฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว จริงๆนึกว่าจะตกตั้งแต่กลางวันนะคะ เนี่ยเพิ่งตกเลยเนี่ย พรุ่งนี้ฝนก็ตกนะ ทำไมฝนเหมือนแบบชอบรู้วันน่ะ ชอบรู้ว่าวันหยุดและชอบฝนตกวันหยุดมาก ก็ไม่ได้ไปไหนอีกแล้วสิเนี่ย ไลล่า เนี่ยถ้ามีคนมาจะเป็นอย่างนี้นะ คนก็จะกลัวไลล่ากัน อะ นอ นอ ไปรษณีย์มานี่คือเขากลัวไลล่าเลย เพราะว่าดูแบบท่าทาง น่ากลัวแต่จริงๆไม่มีอะไรนะคะ เห่าเฉยๆ เพราะว่าด้วยสายพันธุ์เขาต้องปกป้องครอบครัว น่ะ เพื่อนลิขุมา เขาไม่ชิน คนไม่ชิน ช่วงนี้ป้าเขาจะอยากกินแบบพวกกระเทียมอะค่ะ ก็เลยนี่เขาไปหาซื้ออันนี้มา ที่ปอกเปลือกกระเทียม กระเทียมใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุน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 อย่างนี้ อุ๊ย ออกมาสวยงาม นี่ก็จะทำหมูทอดกระเทียมนะคะ นี่ก็หมักหมูไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูทอดกระเทียม แต่ว่าเนื้อหมูมันแปลกๆหน่อยอะค่ะ อาจจะไม่ค่อยเข้าหรือเปล่าใช้หมูอันนี้ แล้วก็ทำไข่เจียวหมูสับอีกอันนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเก็บไว้ให้ป้าป่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีต้องไปรับลูน่าแล้ว ก็เอามาไว้ในไมโครเวฟป้องกันแมวอะ ป้องกันขนแมวลง แล้วเดี๋ยวป้าป่าเขามาเปิดกินเอง นี่ป้าป่าก็เพิ่งถึงเลยนะคะ แต่ได้เวลาต้องรีบออกไปรับลูน่าแล้วค่ะ ฝนก็ตกโอ้ย
Go and break my little heart. Yeah, break my little heart. I don't care. No, I don't care.
อันนี้ค่าทำหมันแมวผู้หญิงนะจะแพงหน่อย 38,000 ค่ะ ผู้ชายประมาณ 22,000 น้องลูน่าออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ฝ่าฝนไปขึ้นรถกัน โอ้ย ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
You know they want me, but you're sweet, sweet talking.
You know they told me you would fall too easily, but I guess I like a quick fix. Go ahead, yeah, go ahead, go and break my little heart, yeah, break my little.